สวัสดีพ่อกัน พ่อสวัสดีค่ะ
ตัวนี้ครับมันได้เห็นหน้าเห็นตาไปยังไง
<laughs> โอ้ยนอนลงใจหนูละวัน พ่อเอางัวมาหลายบ่มื้อนี้
เอามาสองสามตัวนี่แหละครับนี่
โอ้นี่บ่
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นไอ้บรรทัด
ตลาดงัวเป็นยังไงเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวนี้
ฮะ
ตลาดงัวเป็นยังไงคะ
ตลาดโอ้ยโศกเศร้า
ซบเซาบ่พ่อ
ครับครับโศกเศร้าลุกขึ้นนะลุกขึ้น ลุกขึ้น
หนูก็เห็นรถในห่างหลายอยู่
ลุกขึ้นนี่ ลุกขึ้นลุกขึ้น
<laughs>
ไว้
แล้วบ่ลุก
นี่มันขึ้นรถยาก
แล้วเมื่อย ยืนมาโดน ป้าดหนังไหม
ก็สิบสี่วันนี้สาธุแต่เห็นผู้ใหญ่บ้านกินไอติม
<laughs> พ่อเปิดไปเท่าใดนี่ค่ะ
ฮะ
เปิดไปเท่าใดนี่
เดี๋ยวไปสี่สิบครับตัวนี้
สี่สิบจักปีแล้วค่ะงวดตัวนี้
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
อ่าลูกสามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งบ่นี่
เออใบหลอดครบ
ปาดใบหลอดครบปาดเบื้องหนังเด้อค่ะเดี๋ยวถ่ายเบื้องไกลๆเออหนัง
นี่แต่ว่าเห็นเขาแต่ว่าหนังดีโพด แข้งไทยดีแข้งขาใหญ่อยู่
ปาดเด้อค่ะเบื้องกระดานหลังลูกสามหนึ่งพร้อมใบหลอดครบ
ลูกสามหนึ่งครับ
เบื้องเนื้อหนังดีค่ะ
เออ
กล้องหนูคือบ่งามบ่มันกล้องหนูบ่งามซ้ำงัวเพิ่นเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวครับ
กล้องหนูคือบ่งาม
คันอีกตัวนึง
เดี๋ยวอู้เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งหางนะคะ เบิ่งท้าย พูดค่ะเบิ่ง ย่างให้เบิ่งปลาร้อนหนังแหม
เออหนังดีเออหูอยู่ดิ
จับได้บ่ อ๋อหูอยู่ได้อค่ะจับได้
เออถ้าเขาตลาดไหมก็หูอยู่
ซากเขาตลาดไม่พอแล้วว่าสี่สิบเท่าไรก็พอกัน
สี่สิบเต็มครับอยาก
สี่สิบเต็มอยากนี่คือราคาอยากได้นี่
เออราคาอยากครับ
บ่แม่นบ่อันกระต่อรองได้อีก งวดปีหนึ่งค่ะ หนางามๆบ่มีตำหนินะคะ
ว่าครับว่าว่าที่ขา
บ่
หนาน่ะมันบาดน้อยหนึงมันขึ้นรถยาก
อ๋อ ขาเป็นแผลนิดเดียวบ่แม่นตำหนิดอก <laughs> ค่ะสี่สิบ สี่สิบถวนถวนราคาเปิดราคาอยากได้เบื้องหน้านะคะเบื้องหน้า ค่ะเพราะ
แต่คนเห็นเขาเห็นเขาสิหลายบาทก็ดีอยู่
เออว่าได้เฮ็ดเขาเสียมองว่าได้เฮ็ดเขา แต่ว่ากันเนื้อหนังเดียวไปเป็นแมวพันแมวบอกเนาะค่ะต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
เออน้ำใจดีครับ
พ่อได้ มีตัวเดียวเป็นวะนี่ตัวนี้อันนี้ตัวหนึ่งตัวนี้เท่าไดนี่พ่อ
ตัวนั้นเปิดสี่สามครับตัวนี้
ตัวนี้สี่สิบสามฟาดกระดานหลังตัวนี้ไหม ลูกอีหยังนี่พ่อตัวนี้
แต่ว่าใบหลอดหายครับ
วันนี้บ่มีใบบ่มีหลอดแต่ว่าอยากได้สี่สิบสามนะคะ โอ้
ตัวนั้นปีสามเดือนครับตัวนั้น
ปีสามเดือนอยากได้สี่สิบสามค่ะตัวนี้ บ่มีใบบ่มีหลอดแต่ว่าหูบ่เป็นลูกอีหยังพ่อ
ตัวนี้ปีหนึ่งตัวนี้ปีสามเดือน
หูหูเพราะว่าลูกอีหยังตัวนี้
เจ้าครับ
ลูกอีหยังตัวนี้
ที่บ้านครับตัวนั้น
ตัวนี้ซีวายบ่ค่ะ เบื้องค่ะเบื้องหน้าเด้อเบื้องหน้าลูกซีวายค่ะตัวนี้ ปาดงามแท้ ปาดแต่ว่าใบหลอดบ่มีนะคะแต่ว่างาม งามค่ะสี่สิบสามตัวนี้ปีสามเดือนนะคะ ปาดเบิ้งไทย เครื่องดำไทยงามๆมีมีมีตรงนั้นอยู่สองมีมีเขาเอิ่นมา ด่างสองแต่ว่าก็บ่เป็นตำหนิเพราะว่ามันเป็นเป็นของนี่ของมันอยู่ งามค่ะสี่สิบสามค่ะตัวนี้เดี๋ยวขอเบอร์โทรนี่แม่นว่านี่พ่อ
ฮะ
แม่นว่าตัวนี้
อัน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 นี้ของบักลานั่น
อ๋อเดี๋ยวขอเบอร์โทรก่อน พ่อขอเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หกเก้า
สามศูนย์สามหกเก้า
ครับสี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามพอบุญ
ครับอาสามารถ
อาสามารถเจ้าเก้าเจ้าเดิมมีตังง่วงงามๆค่ะมื้อนี้
อันนี้ใช้ของร้านเลยครับนี่
อ๋อนี่ก็ของร้าน
เออขอเมียวันที่
เอาผู้สาวสีหูอย่าเฝ้า
ขาย
เอาเอาง่วงมาขายจะไปแต่งเมีย
ง่วงง่วง เมื่อขายง่วงง่วง
ค่ะตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่คะนี่ เปิดสี่หมื่นสองค่ะ จักปีเราจ้ะ
เดี๋ยว ตัวนี้ก็จะประมาณ สามเดือนนี่ละ
สิบสามสิบสี่เดือนสูงเท่าไหร่คะนี่ สูงสิประมาณสูงเท่าไหร่คะแต่ว่ากระดานหลังตรงแม่เนื้อหนังดีสีดีนะคะ สูงได้ร้อยสามสามสิบห้าได้บ่พอร้อยสามสิบห้าได้บ่ สูสีแต่ว่าสามตัวนี้สูงซ้ำกันหมดเกือบซ้ำกันหมดนะคะสามตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้านะคะเบื้องเนื้อหนังเบื้องร่อนหนัง
ตอนเกณฑ์ทหารนั่นรอดเก่งร้อยห้าสิบเก้า
โอเคค่ะนี่
ร้อยห้าสิบห้า
อ่า
ผมมาขาย
นี่ค่ะ ป้าด เบิ้งค่ะ พ่วงหางกันงามนะคะเครื่องดำ เนื้อหนังดีสี่สิบ
เลี้ยงเห็นใจกันขาดเงินกันอยู่สามหมื่นเจ็ดเขาจะเอาสองแสน
โอ้ เดี๋ยวไปแต่ง <laughs> ขาดยุขาดยุสามหมื่นเจ็ด
เข้าใจป่ะนี่
กันใดตรงงวดตัวนี้ไปกับพ่อพอดีนั่นปะคะ
ใช่ใช่
ฝากเบอร์โทรนะคะ
นั่นเดียว
เบอร์โทรเดียวกันกับอันพอบุญนั่นนะคะได้สนอกสนใจโทรหาพอบุญได้ค่ะต่อรองราคาใดงวดตัวนี้นี่สิไปซอยคาดองเนี่ยนี่เพิ่นว่าสามขาดอยู่สามสิบเจ็ดพอดี
ตัดสินสิ
โอ้ ตัดสินมือนี้แล้ววะติ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
เจ็ดพันสี่มาซะ
บรรยากาศไปนะคะ ว่า ออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันสายแล้วประมาณสองโมงแล้ว เกือบไปสองโมงแล้วค่ะโมงสามสิบห้านาทีแล้ว งัวก็เลยออกไปหมดแล้วในห่างก็เอาขึ้นรถแล้วอุ้ยเดี๋ยวเบิ่งเลดำตัวนี้หนูอยากหูราคาเลเลตัวนี้จักบาทเดี๋ยวเสร็จถามว่าเลตัวนี้ พ่อสวัสดีค่ะ เลตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่เนาะพ่อ สามหมื่นพัน โอ้ ลูกที่เท่าไหร่เหรอพ่อดิ
ตัวที่สองนี่แหละ
ลูกตัวที่สอง โอ้สามหมื่นพันต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองหนึ่งนิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ดค่ะ เออ
ลืมเบอร์ของแกวันนี้
พี่พ่อลืมเบอร์งัวอยู่ไสพ่อ
ที่บ้าน
บ้านหยังค่ะพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สองสามหนึ่งหก
สองสามหนึ่งหกอีพ่อหยังจ้า
พ่อดีบ้านหัน เอาคือบ่ขายวัว
พ่อดีบ้านหันนะจ้า อ่าผู้ใดสนอกสนใจอ่างัวเล่เนาะค่ะพ่อเนาะ ลูกหนึ่ง อ่า เอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ อ๋อไม่เป็นงัวกัดบ่ตัวนี้มันเป็นเล่เป็นบ่โอ้ตัวนี้เป็นงัวกัดนะคะ อ๋อหันผู้ใดสนอกสนใจงัวกัด กะโทรหาพ่อแล้วได้นะคะอยู่บ้านหันนี่เองส่งจากกิโลพ่อส่งจากกิโล
ได้ป่ะ
ส่งจากกิโลส่งบ่
ส่งไหนคือกัน
โอ้ส่งให้เจอกันส่งได้จงจากโลพ่อ
ก็แล้วแต่แล้วแต่นั่นกันก็ส่งไหนคือกัน
อืม อืมแล้วแต่คุยราคากันได้ผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพ่อแล้วได้นะคะพ่อขอบคุณหลายๆนะจ้า อีกตัวหนึ่งนี่งัวสายหูนะคะแต่ว่าเห็นเจ้าของเพิ่น สายหูตัวนี้สายหูค่ะไม่เจอเจ้าของนะคะ ไป ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ หยาดงัว นี่ค่ะเศร้าหานะคะตัวนี้สูงเท่าใดพ่อ
ประมาณร้อยสามห้าเนี่ย
สูงร้อยสามสิบห้างวดจากอ๋องวด
มันได้ลูกหนึ่งครับขายลูกมันมือเศร้า
อ๋องวดลูกหนึ่งขายลูกไปแล้วหมูเศร้า
แมน
ตำนี้อยู่ที่นมนะคะ
แมนหกนมหกนมบอกเลยหกนม
นมหก หกนมนมหก
นอน
อ๋อหนูกับคุณหัวตะเคยเห็นงัวหกนมนะนี่ <laughs> ครั้งแรกเลยค่ะงัวหกนม โอ้สูงอยู่ แต่ว่าระบดนะลูกหนึ่งแต่ว่างัวหกนมนี่เพิ่นว่าเป็นตำหนิแต่ว่าจริงๆแล้วก็บ่เป็นตำหนิดอกเนาะพ่อเนาะ
ก็ขึ้นอยู่กับผู้
ขึ้นอยู่กับผู้ว่าบ่
เขา ผู้ว่าผู้ตีไว้จังสันน่ะ
โอ้ค่ะ อ่ะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้านะคะ
ครับผมจากร้อยเอ็ดคุณลาร้อยเอ็ด
อ่างัวอยู่ร้อยเอ็ดนะคะพ่อยังเนาะค่ะ
ก็เขียว
พ่อเขียวอาสมาดร้อยเอ็ดเนาะค่ะไหนค่ะพ่อช่วงนี้
มันฟันลงมาหลาย
ราคาผ่อนลงมาหลายเป็นยังไงทิศทางเป็นแนวโน้มสิดีขึ้นบ่
แน่นมดีถึงว่ามันก็ ขายซื้อกันราคาเนื้อเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่แม่นส่วนหลายก็ซื้อขายกันในราคาเนื้อเอางัวอยู่เขียงคือราคายังแพงโลละสองสามร้อยคือเก่าอยู่
ยังว่า
ประเด็นงัวเฮาคือถือแค่
พวกเชียงน้อยๆเขาก็จะแม่นอยู่แต่ว่าพวกเชียงใหญ่เขาลงให้อยู่ดีล่ะ
บ่
พวกเขาขายเองบางเขาสิส่งน้ำเชียง
อืมงัวราคาก็ลงราคาเขียงก็ลงแม่นบ่
เชียง
ทิศทางเฮาเป็นจังไดเป็นตะขึ้นบ่หนูก็เห็นรถในห้างหลายอยู่
เนี่ยสิเฮา ครับ เอาเจ้าเหมือนเราติ ไปเรื่อยจังซี่ล่ะจะสิจังใดแล้วจะสิไปเฮ็ดงานหยัง
โอ้ไปเรื่อยๆจังซี่เนาะพ่อเนาะ มันสิขยับอยู่ดอกเตี้ยเนาะ
ครับ
ปลอบใจแต่พอ <laughs> หนูก็เลี้ยงงัวคือกัน ค่ะขอบคุณหลายๆพ่อโชคดีค่ะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หาหมองแจ้ง ว่าหนูต้องใส่ไฟหลายแล้วหนูกลับอ่ะพูดไว้สิจบกันคลิปนี้ซ้ำนี่แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวบ้านขามน้ำเด้อค่ะบ่ได้มาโดนแต่กัดขึ้นฮอตขึ้นถึงคือเก่าค่ะ อ่ะงัวงามๆค่ะ มาพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องสาวบ้านขามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ